โอเค ตอนนี้เรามาถึง ทางเลี่ยงเมืองชลบุรีกันแล้วครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตีห้าแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมา ครึ่งทางแล้ว เราใกล้ถึงจังหวัดจันทบุรีกันแล้วครับ สถานที่แรกของเรา เราจะพาไปที่ โบสถ์คริสต์ ของจันทบุรีกัน สถานที่เที่ยวในจันทบุรีนี่มันมีหลายที่มากๆเลย แต่เราก็คัดมาประมาณ สามที่สี่ที่แล้วที่เราจะไปกันวันนี้ ตอนนี้นั่งพักก่อน ขับรถมาปวดตูดมาก มาแล้ว โอเค ตอนนี้เราใกล้ถึง โบสถ์คริสต์ โบสถ์คริสต์กันแล้ว แต่ เหมือนจะหลงทางงงๆทางนิดหน่อย ไม่รู้มันไปทางไหน ตรงนู้น ตรงนู้นมันมีแยก แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วเปิด Google Map ดูงงชิบหายเลย สอบถามหน่อยครับว่าโบสถ์คริสต์ไปทางไหนครับ โบสถ์คริสต์ไปทางไหนครับลูก <laughs> ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ โบสถ์พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนจันทบุรี ที่นี่สวยมาก เดี๋ยวเราเรานั่งถ่ายรูปเล่นๆที่นี่สักพักเดี๋ยวไปที่ต่อ เดี๋ยวไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า
โบสถ์คริสต์คาทอลิกจันทบุรี หรืออาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล เป็นโบสถ์คริสต์คาทอลิกเก่าแก่ที่มีความสวยงามมาก ที่ตั้งของโบสถ์นี้อยู่ในตัวเมืองจันทบุรี บริเวณชุมชนริมน้ำจันทบูร สร้างขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจันทบุรี
ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เขาติดประกาศว่า ของงดการเข้าเยี่ยมชมภายในอาสนวิหาร เนื่องจากสถานการณ์โควิด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เอาง่ายคือ เรามา เรามาชมได้แต่ชมแค่ภายนอกเฉยๆ แต่เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ แล้วก็เดินดู เดินดูภายนอกก็พอแล้ว ก็สวยแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาถึง จุดชมวิวผาสุกนิรันดร์กันแล้ว หรือว่า วัดเกาะเปิด อ่า เราสามารถเอารถมาจอดที่วัดได้เลย แล้วก็เดินจากวัดไปยังจุดชมวิวเกาะ เอ้ย จุดชมวิวผาสุกนิรันดร์ได้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามันจะสวยแค่ไหน โอเค โคตรเหนื่อยเลย เมื่อกี้ที่เราลงเดินไปข้างล่างไปตรงทะเล ไม่ใช่อะเราไปกันผิดทางโถเวน โอ้ เล่นซะเหนื่อยเลย คือ เราเลยเดินเลยทางเข้าไปเยอะเลย นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป จุดชมวิวผาสุกนิรันดร์กัน ทางเข้าก็จะเป็นป่าๆนิดนึง น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ โอเคหลังจากเราเดินเดินเข้ามาสักพัก เดินเลย คาเฟ่มา ลึกเข้ามาก็จะเป็น ทางเข้าของ ผาสุกนิรันดร์ครับ นี่เห็นป้ายไหม ป้าย มันก็จะมีศาล แล้วก็เดินเข้ากันไปได้เลย น่ากลัวอยู่นะ หลังจากเราเจอป้ายบอกว่าทางเดินทางเดินไปผาสุกนิรันดร์อยู่ตรงนี้แล้ว เราก็เดินกันไปตามทางเรื่อยๆ ทางจะ รกๆป่าๆหน่อย จะน่ากลัว ไม่มีคนเลยเว้ย มาผิดที่ป่ะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว โอเคนี่ไง
เกาะเปิด ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะเปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ในเขตวัดเกาะเปิด ในอดีตมีสภาพเป็นเกาะกลางทะเลที่อยู่ใกล้กับชายฝั่ง ต่อมาได้มีการสร้างถนนเชื่อมระหว่างชายฝั่งกับเกาะเพื่อความสะดวกในการเดินทางเข้าออก สภาพที่เคยเป็นเกาะกลางทะเลก็จึงหายไป และนี่ก็คือการเดินทางมายังจังหวัดจันทบุรีในฉบับของเรา แล้วมันจะกลายเป็นความทรงจำดีๆ มันจะกลายเป็นภาพความทรงจำดีๆ ที่อยู่ในใจของเรา ตลอดไป